ชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไรครับ อยากชื่ออะไรดีเนาะ
เอฟ ซี ตั้งให้โอ้ยเขาเอามาให้
เอฟ ซี ช่วยกันตั้งด้วยนะครับ
เอามาให้แม่คำใส เขาบอกว่าให้คนหลาเยอะแล้ว
ครับ
จะหมดแล้วเหลือสองตัว
สวัสดีครับ
เขาเลยเอามาให้แม่คำใส
แม่นี่แจ๊
ตั้งชื่อให้ผมหน่อยครับผมจะมาอยู่กับป้าคำใสและก็พี่เสือครับ
เลย
ตอนนี้ให้เขากินยังไงฮะที่ที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้ครับ
รู้รู้แม่คำใสรู้
ไม่หมายถึงว่าที่บ้านเขาให้กินอะไร
ข้าว
ข้าวต้มเหรอ
ข้าวเหนียวธรรมดาได้แช่น้ำ
อ๋อกินได้แล้วใช่ไหมฮะ
กินได้แล้ว
อ๋อกินได้แล้วนะฮะกินข้าวธรรมดากินได้แล้วนะครับ
โอ้ตาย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 
กินข้าวธรรมดากินได้แล้วเพราะหนูโตแล้วนะหนึ่งเดือนแล้วนะครับ
นี่นะครับ ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับ
ข้าวเหนียวแช่น้ำ
ข้าวเหนียวแช่น้ำ
ใส่กับกับข้าวกระดูก
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เอ๊ะที่ไหนเนาะทำไมมันคนเยอะจังไม่เห็นเหมือนในสวนยางเลย
ปลาทูปลาชี
ตอนนี้กำลังงงๆอยู่นะครับ
นะครับ และ ไลฟ์นี้นะครับผมต้นฮักกกอกก็ขออนุญาตลงไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลนี่อ่ะทักทาย เอฟ ซี พี่เสือหน่อยครับ
เราไปทำความสะอาดห้องน้ำก็หาว่าเรา
ผมหิวผมหิว
ไปทำนู่นทำนี่
ผมหิวแล้วผมหิวแล้ว
ไปทำเออบางคนก็บอกว่าเอาเอากล้องไปติดบ้านไอ้กล้องอะไรยังไม่รู้จักเลย กล้องมันมันเป็นยังไงอ่ะ หน้าตามันเป็นยังไงคะ
อืม
อยากรู้จริงๆเลย
ดุกดิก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 อ่าดุกดิกดุกดิกดุกดิกอ่าดุกดิกดุกดิกดุกดิก
บอกได้เลยว่าโง่มากเลยนะคะแกโง่มากเลยไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้หรอกค่ะ
ดุกดิกดุกดิกดุกดิกอื
แต่ถามว่าติดยังไงคะ
มคนนี้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ย
เออติดยังไง
ที่จะอยู่กับพี่เสือเนี่ยฮะ
นะคะการเป็นสายลับมันเป็นยังไง
ว้าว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 
จริงเลยค่ะไม่ได้ฉลาดเลยนะ
อ่ะปรุงลงปรุงลง
นะคะสายลงสายลับอะไรบ้างเลย
เดี๋ยวเอ็ดมาแตกแน่แน่
แน่
อ่ะนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่
เดี๋ยวแม่แม่ขอสั่งไว้เด้อลูกเด้อ
ฮัลโหล โอ้ยหน้าดำเหมือนพี่เสือเลย
เข้าเข้าใจไหมเสือ ขอขอบอกไว้ว่า นี่แม่เอาขนมให้ ขอบอกไว้ว่า อย่าอย่าให้เขาปิ้งกิน ถ้าเลี้ยงไม่ได้ก็ ให้เอามาให้แม่คำใสอย่าไปปิ้งมันเลย
นี่อะไรเนี่ยไปเว้าเรื่องนี้
นั่นแหละสงสารมันเนอกจะเลี้ยงอ้าวมีขนมมีลูกขอบคุณค่ะ
ครับนี่นะครับ
โอ้คือคือกันเนี่ย คือบักนิกกี้เนี่ยวะ
<laughs> ไอ้บักเนี่ยนะหน้าดำเหมือนพี่เสือเลยเนี่ย
เออ
หน้าดำพอกันเลยดูชี้ดูชี้ โอ้โห
ดำไหม หน้าดำไหม
หน้าเหมือนกันเกินไปไหมเนี่ยฮะ
ครับ
ฮะ
นี่นะครับอ้าวอ้าวนี่นะครับมาของยังเหลือยังไม่ถึงแปดนาทีครับอีกนิดนึง
อืม
ของของของแม่คำใส
เป็นอะไร
บอก
ครับ
เป็นอะไรพี่ขาวฮะฮะ
ขาดอีกนิดหนึ่งครับ
เป็นอะไรตัวนี้เป็นอะไร ไม่เห็นนิ่งเหมือนพี่ดำเลยเนี่ยฮะ อยู่นิ่งๆสิครับ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆเนี่ย เดี๋ยวต่อไปก็จะมีชื่อนะ มีคนตั้งชื่อให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอาหารกินดีๆ อร่อยๆแล้วนะ
ไม่ไม่ต้องให้ให้เขากินเจเลยเท่านั้นให้กินต้มแล้วบอกใส่ต้มแล้วบอกใส่
ข้าวแช่น้ำ
ให้เนื้อแล้วบอกข้าวแช่น้ำอย่างเดียวหรือใส่น้ำแกง
น้ำแกงพวกกระดูกกุ้งกระดูกปลาปลาทูปลาที
โอ้ โอ้ได้ถ้างั้นก็ได้
ตัวนี้มันนิ่งมากเลยอะ
เหมือนกับว่าเขาร้อนเนาะ
โอเคนะครับ
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
ให้เพื่อนๆช่วยกันตั้งชื่อมานะครับทั้งสองตัวนี้ว่าจะชื่ออะไรกันบ้างนะครับผมนะฮะขอบคุณที่ติดตามเสือพาไปนะครับ
ครับ นั่นนั่นนั่น <laughs> เก่งเลยตัวนั้น
อ่ะ bye bye เจ้า bye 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 มาอยู่นี่แล้วมาอยู่นี่แล้ว
ไปครับ อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเจ้าของลูกบ๊ายบายเจ้าของ เดี๋ยวค่อยกินลูก เดี๋ยวค่อยกินอืม